โหรวมๆกันถ้าเซตหนึ่งอ่ะ ก็ประมาณ10,000เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเก็บ กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับลุงยุทธเช่นเคยนะครับในเกมนายหน้าขายที่ดินนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายนะครับ EP นี้ก็ จะไปทำการทำอะไรก็ติดตามรับชมเลยนะครับอ่ะตอนนี้คริปโตแล้วก็วิ่งราคาแบบ ผมก็เริ่มไล่ขายนะครับแล้วก็มีเงินทุนครบแล้วครับ1 ล้านบาทในการที่จะเปิดฟาร์มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดฟาร์มมาเลยดีกว่าครับ ฟาร์มอยู่ตรงหน้าบ้านเราเลยนะครับทุกคนนี้ นี่แหละ หลังนี้แหละจะต้องเป็นของฉันนะครับ สวัสดีครับคุณลุง โอ้ hello โอ เคกับคุณเจ้าของฟาร์มใช่ไหมเขาบอกว่าใช่นะครับ เราก็บอกว่าเท่าไหร่ครับ1 ล้านบาทนะครับ ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับนี่ไงครับก็ปลดล็อกฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือฟาร์มของลุงยุทธนะครับอ่ะ ดูดีกว่าว่า emotion ของฟาร์มเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็นี่ก็โรงนานะครับอ่ะไปดูในโรงนาหน่อยสิว่ามีสัตว์อะไรไหมเอ้าไม่มีอะไรเลยนี่หว่าสัตว์ ไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเลยในโรงนาครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ฟาร์มมันคืออะไรอะ sell farm เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นที่ขายของหรือเปล่าครับในการที่เราจะ เลี้ยงสัตว์ปลูกสัตว์ทำฟาร์มนะครับนี่ อ๋อนี่ skill มันเพิ่มขึ้นนะครับแต้มเราก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน อ๋อมันต้องอัพแต้มครับทุกคนเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์หรือปลูกผักได้นะครับทุกคน อย่างนี้เราก็ต้องไปเก็บแต้มนะครับทุกคนเก็บแต้มแต้มเอามาจากไหนก็เอามาจากการที่เราอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเราดิวหรือว่า ต่อรองเจรจาซื้อขายบ้านเก็บทำความสะอาดก็จะได้ EP นะครับนี่ปลดล็อกเลย ขอในส่วนของสัตว์ก่อนแล้วกันครับตอนนี้เราปลดล็อกได้สัตว์แค่ไม่กี่อันแล้วก็ผัก อีกไม่กี่อันนะครับ ผมก็ไปซื้อรถขนสัตว์ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า ผมก็ลืมคิดไปว่าถ้าสมมติเราไม่มีรถขนสัตว์แล้วเราจะขนยังไงผมจำได้ว่าผมผ่านมานี่ไงน่าจะใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่แหละที่ขายฟาร์มไก่ฟาร์มสัตว์นะครับ นี่แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสมพันธุ์กันยังไงนะครับทุกคน นี่แหละไก่แล้วทำไงอ่ะ คนไม่ซื้อ นี่งั้นก็ไปขโมยสัตว์เลยละกัน ปุ๊บ โอ้โหไม่ใช่มันก็คือการซื้อครับทุกคนแต่แค่ ต้องเสีย500นะครับไก่หนึ่งตัว นั่นนะหมดเลยแล้วกันขออนุญาตเหมาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแกะเหรอ 5,000 ครับหมดไปแล้วครับ5,000 ขอซื้อแกะก่อน นะครับ เราซื้ออะไรได้บ้างอะ แกะแพะแล้วก็ไก่ตอนนี้นะวัวเรายังซื้อไม่ได้นะครับ นี่ตัวอะไรวัวอันนี้แพะอ่ะโอเค จับไก่จับไก่ แล้วไก่มันมีหลายแบบมันจะออกแบบยังไงวะฉันนี่ก็ไม่รู้ ยังไงดีวะเนี่ยซื้อไปก่อนแล้วกันครับทุกคน ซื้อไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไก่ไก่ ซื้อไก่อีก เอาละอ๋อใส่ได้เยอะนะครับทุกคนแต่ส่วนมากจะได้เป็นพวกไก่นะครับ แต่พวกสัตว์นี่น่าจะซื้อไม่ได้ละ น่าจะใส่ได้แค่3ตัวนะครับนี่ แพะมา เรียบร้อย มาไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก นี่ไง มา นี่ไงไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก อ่ะเรียบร้อยครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโรงแรมแป๊บหนึ่ง ดูซิว่าโรงแรมเราแบบ เป็นไงบ้าง โรงแรมเราตอนนี้ก็มีเรื่อยๆนะครับทุกคนเงินมันเหลือแล้วอ่ะ สร้างครับ ไปเช็คก่อนว่าได้เงินเท่าลงเท่าไหร่นะ เงินโอ้ 14,000 นะครับก็บวกทิปอีกก็เยอะอยู่นะอ่ะทุกคนครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเอา แพะไปลงเลยครับ let's go นี่ครับก็เอาแพะมาลงครับนี่แพะเอาอันนี้แกะแพะลงตรงนี้รวมลงด้วยกันนี่แหละ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะไงต่อ เอาละ ทีนี้ก็ เรียบร้อยครับก็กลับบ้านไปนอนครับ นี่แหละครับก็ต้องผมก็ลืมไปว่าเรายังไม่ได้ซื้อพวกอาหารให้แพะนะครับทุกคน แต่ ถ้าเราแต่ก็ไม่รู้จะซื้อยังไงมันผมว่ามันน่าจะซื้อไอ้พวกนี้แหละไปวางไว้แล้วให้เขากินให้แพะพวกสัตว์เรากินนะครับทุกคน เดี๋ยวซื้อไปลองดูก่อน อันนี้มันคืออะไรอ่ะอันนี้มันคือ อะไรอ่ะมันคือที่ปลูกหรือเปล่า หรือที่ให้อาหาร โอ้ยโอ้โหครับเรียบร้อยครับ1คืนครับได้ไข่มาแต่ว่า แพะตายครับทุกคน โอ้โห จบละทุกคน เราไม่ได้ให้อาหารไงแพะก็เลยตายโอ้โหจบละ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  โอ้ยอ่ะนี่ครับ อ่ะอันนี้อาหารไก่วันนี้แหละ นี่อาหารไก่ อาหารไก่ครับนี่อาหารไก่2อันนี่ ไก่ตายขาดทุนแล้วทีนี้ จากกำไรขาดทุนซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือร้าน แต่แพะมันก็ยังเป็นของแพะป่ะหรือไง เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมว่าผมจะทำ เขาเรียกว่าที่ รั้วกั้นในกรงของ แพะดีกว่าครับเดี๋ยวไปตัด ไปเจอกันตอนที่แบบผมสร้าง คอกของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ นี่ไงครับเรียบร้อยครับทุกคนนี่อาหาร ปึ๊บนี่ใส่ไป นี่ เฮ้ย ที่อาหารนี่แพะเราไม่น่าตายแพะแกะเราไม่น่าตายนะครับทุกคน อันนั้นตรงนั้นก็เป็นไก่ตรงนี้ก็เป็นแพะให้อาหารเรียบร้อยครับทุกคนจบด้วยสวยงามครับ นี่ครับเราก็ไปเอาสัตว์มาเพิ่มนะครับทุกคนนี่เป็นไง มาดิ ดูตอบผลตอบแทนด้วยว่าได้กำไรเท่าไหร่นะทุกคนนี่ แกะ มา วันนี้เป็นชาวนายาวๆครับ เหนียวไก่มาลง กำไรไงทุกคน แต่ก็ไม่รู้นะว่าขายเท่าไหร่นะผมก็เงินมันเหลือทุกคนนะชีวิตมันเงินมันเหลือก็ประมาณนี้แหละ คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดเว้ย นี่ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเข้านอนก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซิว่าเราจะได้ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราไปเก็บทำให้อาหารปุ๊บเราก็ได้ไข่มา5ฟองอุ้ยฟองละ40เลยนะเนี่ยทุกคน นมได้200แต่กว่าจะคืนทุนก็น่าจะนานอยู่แต่ผมว่า เราเลี้ยงเยอะๆเราก็ได้วันละตัว2ตัวไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็เพลินดีนะครับทุกคนในการเลี้ยงพวกสัตว์นะครับทุกคนแต่เราต้องมาให้อาหารนะทุกคน แต่ผมว่าก็ดีนะเป็นรายได้เสริม ในช่วงปลายเกมนะครับในปลาย อาชีพเรานะครับ ทุกคนครับ perk ผมก็เต็มเรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมเล่นมานานมากเลยนะน่าจะประมาณหลายวันอยู่ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ ซื้อวัวให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมันจะต่างกับไอ้นี่ไหม เราไปดูกันนะครับนี่ครับวัวโหตัวละ10,000ไอ้บ้า อย่าให้ตายนะ ถ้าวัวตายนะมึง โอ้ ตัวละ10,000นี่หมดไป30,000นะทุกคน โอ้โห เงินมันก็เฟ้อนะทุกคนนะเช่าบ้านเราก็กลายเป็นคนรวยซะงั้น นี่ครับ นี่เอาไก่ไปก่อนผมว่าไก่เนี่ยนะลงทุนน้อยแล้วก็ ผมว่าลงทุนน้อยแล้วก็ปั้นไข่ขายได้กำไรดีนะครับทุกคน เอาละ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มครับ ก็ถึงฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาวัวลงก่อนแล้วกันนี่ลงละหนึ่ง นี่ แต่ผมสงสัยอยู่ว่าไอ้กระถางเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราพอเราวัวตรงนี้แล้วเราจะให้อาหารยังไง เดี๋ยวนะ ไอ้กระถางดำๆไอ้ถาดดำๆมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลองซื้อมาอีกสักอันหนึ่งดูก่อน เนี่ย ผมก็สงสัยนะว่ามันเอาไปทำอะไร ซื้อ ผมว่าหรือว่ามันจะเป็นที่ปลูก หรือเปล่า เนี่ย หรือว่ามันเป็นที่ให้อาหารวัว ก็ไม่ได้ ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ เนี่ย แล้วถ้าเอาอาหารปลูกไว้ตรงนี้แล้ว วัวลงนี่เหรอ เนี่ยผมว่าอ๋อมันคือที่ปลูกอ๋อมันคือพื้นที่ปลูกในการ ปลูกพวกผักผลไม้ครับทุกคน อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ ลองปลูกสักชิ้นหนึ่งดีกว่า แตงโมแหละ อันนี้ผมอัพ perk เต็มหมดแล้วนะทุกคน มันต้องอัพ perk นะทุกคน นี่อ๋อมัน งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดฟาร์มสวนให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราเจอกันนะครับ นี่ปลูก นี่แคมบิด นี่กะหล่ำปีครับเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ผมจัดฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเจอกันครับ ผมก็เก็บกวาดอะไรเรียบร้อยนะครับทุกคนก็มืดค่ำผมก็หลับไปงีบนึงนะครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อที่ปลูกผักเพิ่มนะครับทุกคนวัวผมเอาไว้ในคอกเรียบร้อยละ ทีนี้ปัญหาของเราคือ เราต้องปลูก พวกกระถางต้นไม้นะครับนี่ ซื้อมาไป อาจจะซื้อมาเยอะหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา กระถางเนี่ยปลูกต้นไม้ให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราวางเป็นโซนเลยนี่ปึ๊บ หาต้นนี้นี่แล้วเราไล่ทีละอันเลยครับนี่ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็น pumpkin เสร็จแล้วก็เป็น potato เราก็ไล่ให้ครับ เราจะได้ขายผลทุกผลผลิตครับ นี่ ขอวางก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็หัวหอม อ๋อ มันก็ปลูกง่ายอยู่นะทุกคน ไม่ได้ละ นี่ แล้วก็หัวหอม แล้วก็แครอทครับ แครอท แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เลดเบะเบะอะไรผมไม่แน่ใจมันคืออะไรอ่ะ อาจจะต้องซื้อมาอีกสัก6กระถางนะครับ 6ที่ปลูก 6ครบเรียบร้อย นี่ครับทุกคน ก็เอามาตั้งนะครับ ให้ทุกคนเห็นนะ นี่ ปึ๊บ ขอจัดวางก่อน จัดสวยๆกัน ขอจัดดีๆกัน นี่ครับ จัดวางแบบสวยงามนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ 6 ตรงนี้อีก1ครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ของลง ปึ๊บ นี่ เลดบีด วีด ฮันตะ ซันฟลาเวอร์ ก็คือทานตะวันนะครับ แล้วก็ป๊อปคอร์น แตงกวา แล้วก็ Tomato นะครับอ่ะทุกคนครับก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอถึงวันที่ผลผลิตออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับแล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกันครับ อ่ะทุกคนครับนี่ก็ผลผลิตมันก็อยู่แล้วมันอยู่ที่แล้วแต่วันนะครับนี่ผมก็รดน้ำมันก็ต้องหมั่นมารดน้ำด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมปลูกปุ๊บแล้วปล่อยทิ้งไว้ไม่เอาเลยบางอันก็เก็บได้เลยนะครับต้องเช็คดีๆนะครับอันนี้ผมก็เก็บนะครับปุ๊บ นี่ ก็เก็บผลผลิตนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่ามันจะขายได้ราคาประมาณราคาเท่าไหร่นะครับทุกคน อันนี้ผมก็เก็บมาครับ บางอย่างนะครับอาจจะไม่ได้ครบนะทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่นะครับนี่ sell item แตงโมมันได้เท่าไหร่อ่ะ มี8ลูกก็ตก เดี๋ยวนะลองทีละลูกได้ไหม8ลูก โอ้แตงโมนี่ได้เยอะนะทุกคน โอ้รวมๆกันถ้าเซตหนึ่งอ่ะ ก็ประมาณ10,000เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเก็บแบบค่อยๆไปค่อยๆไปถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรนะผมว่าการทำฟาร์มก็ดีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับ EP นี้แล้วก็ เกมในหน้าขายที่ดินก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคน มันไม่ค่อยมีอะไรละตอนนี้ก็คือน่าจะสุดท้ายของอันนี้แล้วครับก็คือสุดท้ายละ สำหรับเกมต่อไปที่ผมจะเล่นนะครับคือเกมอะไร ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊าย บาย